สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวน้อยคนเก่งจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้น้องกีตาร์มีอัปเดตโพสต์ล่าสุดมาอีกสองโพสต์ด้วยกันนะครับเป็นการขอบคุณและแจ้งคิวงานครั้งต่อไปโพสต์แรกน้องกีตาร์โพสต์ขอบคุณงานที่ผ่านมาล่าสุดพร้อมมีภาพบรรยากาศในงานมาให้ชมมีข้อความดังนี้นะครับขอบพระคุณพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสพระครูวาปีคณาภิรักษ์วัดไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษที่เมตตาให้กีตาร์ได้มาร่วมบุญในงานครั้งนี้และขอขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอไพรบึง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่มาให้กำลังใจขอบคุณมาลัยน้ำใจด้วยค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะแฮชแท็กขอบคุณทีมดัดสกรแบนและทีมแดนเซอร์ค่ะเก็บภาพบรรยากาศเมื่อคืนมาฝากค่ะแฮชแท็กลมสาที่ถ้ำผาแด่นย่านอดกอดอ้ายบ่ได้กีตาร์นิภาพรแกรมมี่โกล จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ และโพสต์ที่สองน้องแจ้งคิวงานที่จะไปขึ้นครั้งต่อไปมีรายละเอียดดังนี้วันที่สี่ธันวาคมเจอกันที่งานวัดหนองอ้ออำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะแฮชแท็กลมสาที่ถ้ำผาแด่นย่านอดกอดอ้ายบ่ได้กีตาร์นิภาพรแอมชนทิชาแกรมมี่โกล จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่และนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดจากการโพสต์ของน้องกีตาร์นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์ที่จันทบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงไปส่งกำลังใจให้กับน้องกีตาร์กันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ